คลิปนี้พาไปเก็บตกบรรยากาศฟินๆ โมเมนต์ของสองหนุ่มสุดฮอตเติ้ลและเฟิร์สวันกันค่ะ ก็ยังอยู่กับโมเมนต์ที่งาน
เติ้ลเฟิร์สวัน Be with Special Time กันต่อค่ะ บอกเลยว่างานนี้ก็อบอวลไปด้วยความน่ารักของทั้งคู่ ทั้งการพูดคุยกับแฟนคลับอย่างเป็นกันเอง และการตอบคำถามที่ทำเอาคนดูต้องยิ้มไปตามๆกันพบคนเสียอาการเลิ่กลั่กหนักมากค่ะ
ก็
คลิปนี้ไปเก็บตกโมเมนต์ภาพบรรยากาศฟินๆกัน ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาพและเครดิตคลิปจากแฟนๆด้วยนะคะ
เดือนแล้ว
อันนี้หมายถึงที่คบกันปะ7 เดือน
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยเกินไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยอย่าพูดไปเรื่อยเบิร์ด
ไม่ใช่นะ เป็น partner ไงเขาเป็น partner
partner อะไรเรา
บ้าตายละเสาไว้รอดูนะรอดู YouTube เบอร์เรียบร้อย
อ๋อ
เปิดค่ะ
ครับผม
การเป็นแฟนส้มและส้มเป็นแฟนใคร
เป็นแฟนกัน
ได้ค่ะ
ก็มาสิ
เฮ้ย อันนี้เจ้าชู้นะ อันนี้เจ้าชู้นะ
ก็มาสิ
ฮะมันจะเกินไปแล้วนะ
เอา ก็โสดอ่ะ
โอ้ย
โสดตอนไหนก่อนโสดตอนไหนก่อน
ก็โสดอ่ะ
หนูว่า
พี่เติ้ลอ้อนน้องเฟิร์สหนึ่ง หนึ่ง
มาสิ
เธอ
อะไร อะไร
ขาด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 
อ้าวทำไม
ขาดขาด
ทำไม ใครล่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอจริงเหรอ
จริงไม่ใช่ไม่รู้
ไอ
ไอฝึก ผมเมนนี่ลิส ไอฝึก
พี่เมนเฟิร์สวัน
ไม่ได้อยู่
กินอยู่ ได้นะครับ เฮ้ย
อ๋อจุ่มแก้ม
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะแบบ ไม่อยากให้พี่เติ้ลถ้าพี่เติ้ลจำผมได้แล้วผมจำพี่เติ้ลไม่ได้พี่เติ้ลก็จะเป็นต้องเป็นคนที่เสียใจไง
แต่พี่เติ้ลนะ
<laughs>
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยรู้สึกเหมือนกันเลยรู้สึกว่าไม่อยากให้คนอื่นเสียใจ
ชั่น ชอบยายแป๋ว เออ เพราะอะไร เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาน้องเขาแบบ มันน่ารักกับเวลาเป็นยายแป๋วอะใช่ ก็เลยรู้สึกว่าเราชอบในเวอร์ชันนั้นเราไม่ก็ไม่ได้ไม่ชอบพี่วันแต่ว่า เราขอเท่กว่าได้ไหม
เอ้าทำไมอ่ะก็พี่วันเท่กว่า ผมชอบพี่วันเพราะแบบผมเป็นคนแบบเท่ไง
โอ้โห
ผมเป็นคนแบบขายหล่อครับปกติชอบขายหล่อ ไม่ตลกครับ
อันนี้ก็เชื่อไม่ได้ละ
อ้าว
ครับผม
这个问题呢，就
บอกหูเวทมนต์ใด เสกฉันให้ลอยไป มาทำให้หัวใจ ไม่เป็นเหมือนเคย ไม่เป็นตัวเอง แค่ได้อยู่ใกล้ เธอ ลองเปลี่ยน ที่เวอร์ ใจหรือเปล่า
อันนี้พี่วันเหรอ
เป็นพระเอกในใจ
โอ้อุ๊ย จริงวะ อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอุ้ยมานั่งดูคนรักกันฟินอ่ะ จุ่มจุ่มแก้มหน่อยได้ไหม เออขอบคุณค่ะ
เจอกันใน โอกาสหน้าไม่ว่าใครสะดวกงานไหนก็ตามเพราะว่าจริงๆทุกคนสามารถตามเราได้แทบทุกวันแหละ ครับผมจริงครับไม่ว่าจะงานปิดงานเปิดถ้าแบบใครสะดวกที่ไหนยังไงก็เจอกันที่นั่นขอบคุณทุกคนมากๆที่มาวันนี้วันนี้พวกเรา enjoy มาก
ใช
ถ้าเป็นเติ้ลเฟิร์ส
่
ยอมจมน้ำไหมผมจมอยู่แล้วครับผม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมว่ายน้ำไม่เป็น
อุ้ยแต่โฟร์เก่งมากเลยนะที่แบบว่า
โอ้ยใช่ใช่ใช่
โอ้ยจริงๆวันนั้นอะผมกลัวมากแบบว่าแต่แบบก็มีพี่ๆ
ใช่
safety แบบคอยแบบอยู่ใกล้ๆตลอด
yes
ใช่ ครับ
of course
เล่นจนแบบพี่ลืมไปเลยว่าเฟิร์สว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับ
เก่งมากทั้งคู่เลยนะคะ
ไม่ขอบคุณมาก
เรา
ผม
เต้น
ไปคอนทั้งคู่นะ
ได้เลยเต้นว่ายน้ำเก่งอยู่แล้ว
โอ้ยขอบคุณนะ
อุ้ยแล้วเต้นก็เล่นเก่งด้วยเล่นจนร้องไห้เลยอ่ะ
<laughs>
มันมีคนฝากพี่มา เขาบอกว่าเขาอยากเห็นฟันล่างเติ้ล
เห็นเลยนะ
ฟันล่าง
ทำไมไม่เคยเห็นฝรั่งหรอ
ยิ้มแบบยิ้มแบบยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่งโอเค โอเคน่ารักมากเลย
นานเห็นยังนี่
นี่ ขอบคุณละ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
ไหนร้องเพลงสักเพลงหนึ่งให้หน่อย
ไก่จ้า
ได้ยินไหม
ไม่ว่าเสียงใครเห็นไหมล่ะร้องได้ด้วยเหมือนกัน
ว้าว เลิศอ่ะ
เออ
เธออยู่บางแค
เธอช่วยแม่เห็นไหมล่ะ
ว้าว
เห็นไหมล่ะ
สุดยอด
เจตนา ร้องเพลงให้ฟังหน่อย เอลเยล
เพลงอะไร
จะไม่ปล่อยมือเธอจากนี้ยังไง
จะไม่ปล่อยมือเธอจากนี้ ไม่ว่ายามตื่นหรือหลับฝันเราจะมีกัน มีเธอและฉันให้ รักเราเป็นนิรันดร์ หากสามารถขอพรดาวบนฟ้า จะขอให้สองเราข้ามผ่านทุกเรื่องราว เจอกับมือของเธอ จนถึงวันสุดท้าย โอ้โห เป็นไง โคตรอินนะครับ
เฮ้ยนั่งยิ้มอะไรอ่ะ
โคตรอินนะครับ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ